สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เรากำลังจะมาดูกันในเรื่องที่เอ่อกำลังเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเลย การฝึกร่วมทางทหารประจำปีระหว่างไทยกับอินเดียค่ะ รหัสไมตรีหรือไมตรี ซึ่งปีนี้จัดเป็นครั้งที่ สิบสี่ แล้วนะคะ ใช้ชื่อว่า MAITREEXIV
ครับ ครั้งที่ สิบสี่ แล้ว
ข้อมูลที่เรามีตอนนี้คือ การฝึกจัดขึ้นที่ Joint Training Node เมืองอัมโรยนะคะ ในรัฐเมฆาลัยประเทศอินเดีย
อ่าฮะ
เพิ่งเริ่มกันไปเมื่อวานนี้เองค่ะ หนึ่ง กันยา แล้วก็จะยาวไปถึง สิบสี่ กันยา
ครับ เกือบ สอง สัปดาห์เต็ม
ใช่ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจมาทำความเข้าใจ ข้อมูลที่เราได้มาเกี่ยวกับการฝึกไมตรีขีด สิบสี่ เนี่ยให้ลึกขึ้น ไม่ใช่แค่ว่ามีอะไรเกิดขึ้น แต่เราจะพยายามมองให้เห็นถึงเอ่อนัยสำคัญ หรือสิ่งที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังว่าจริง ๆ แล้วมันบอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ความร่วมมือของสองประเทศเนี้นะคะ
ครับผม
นี่อย่างหนึ่งที่สะดุดตาดิฉันตั้งแต่แรกเลยนะคะ คือมันฝึกกันมานานมาก
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่ปาเข้าไปครั้งที่ สิบสี่ แล้ว
ใช่ครับ มันมันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นง่าย ๆ นะครับ แสดงว่าต้องมีความสำคัญแบบว่าในระดับนโยบายแน่
ถูกต้องเลยครับ การที่มันต่อเนื่องยาวนานขนาดนี้เนี่ย เป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนมาก ถึงความสัมพันธ์ทางทหารที่เอ่อค่อนข้างมั่นคง แล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างไทยกับอินเดีย ถ้าจะพูดถึงวัตถุประสงค์แก่นกลางจริง ๆ ของ MAITREEXVI ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการเสริมสร้างความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศ ให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก
ๆ ครับ จุดเน้นสำคัญเลยคือคำว่า interoperability
อ๋อ ค่ะ
หรือความสามารถในการปฏิบัติงานร่วมกันทำให้กองกำลังของทั้งสองประเทศเนี่ยสามารถทำงานประสานงานกัน ปฏิบัติภารกิจร่วมกันได้แบบมีประสิทธิภาพสูงสุด
อืม
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ามีสถานการณ์จริงที่ต้องทำงานร่วมกัน การฝึกแบบนี้คือการเตรียมความพร้อมที่สำคัญที่สุด แล้วก็แน่นอน การได้มาใช้ชีวิต กินนอนฝึกด้วยกันแบบนี้ มันก็ช่วยสร้างความคุ้นเคย ความเข้าใจในวัฒนธรรมการทำงาน และที่สำคัญมาก ๆ คือ ความไว้เนื้อเชื่อใจหรือ mutual trust นะครับ
ค่ะ
ระหว่างกำลังคน ระหว่างกองทัพ ซึ่งเป็นสิ่งที่สร้างได้ยากนะ ถ้าไม่มีปฏิสัมพันธ์ใกล้ชิดแบบนี้
จริงค่ะ
สำหรับเนื้อหาหลักๆ ในการฝึกปีนี้นะครับ มีการระบุชัดเจนเลยว่า มุ่งเน้นไปที่การต่อต้านการก่อการร้ายในพื้นที่กึ่งเมือง
พื้นที่กึ่งเมือง
ครับ Semi-urban counter-terrorism
Semi urban อืม คำนี้น่าสนใจนะคะ มันต่างจากในเมืองเต็มรูปแบบหรือว่าในชนบทยังไงคะ ทำไมต้องเจาะจงแบบนี้
เป็นคำถามที่ดีครับ คือสภาพแวดล้อมแบบกึ่งเมืองเนี่ย มันมีความซับซ้อนเฉพาะตัว มันคือพื้นที่ที่เป็นส่วนผสมระหว่าง เขตชุมชน อาจจะหนาแน่นปานกลาง มีบ้านเรือน มีตลาด แต่ก็ยังมีพื้นที่เปิดโล่ง สวนหรือพื้นที่เกษตรแทรกอยู่
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ตึกสูงติดกันเป็นพืดเหมือนใจกลางเมืองใหญ่ แล้วก็ไม่ใช่ป่าเขาทึบไปเลย
นึกภาพออกค่ะ
ความท้าทายคือหน่วยปฏิบัติการต้องปรับเปลี่ยนยุทธวิธีได้เร็วมาก ต้องรับมือได้ทั้งในที่แคบ ระวังภัยจากอาคาร แล้วก็ต้องควบคุมพื้นที่เปิดโล่งที่อาจจะอยู่ติดกันได้ด้วย
อืม อืม
แถมยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของพลเรือนที่อาจจะอยู่ในพื้นที่นั้นๆ อย่างใกล้ชิดอีก
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าจะยาก
ครับ การก่อการร้ายในพื้นที่แบบนี้เลยต้องใช้ทักษะการวางแผน การประสานงาน แล้วก็ความยืดหยุ่นในการปฏิบัติที่สูงมาก การที่ MAITREE สิบสี่ เลือกเน้นหัวข้อนี้ก็แสดงว่าทั้งสองประเทศเล็งเห็นความสำคัญ หรือความเป็นไปได้ของภัยคุกคามลักษณะนี้ในปัจจุบัน หรืออาจจะอนาคตอันใกล้นี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญมาก ๆ คือ การฝึกนี้ดำเนินการภายใต้กรอบของ Chapter เจ็ด ของกฎบัตรสหประชาชาติ
Chapter เจ็ด อันนี้คือส่วนที่ว่าด้วยปฏิบัติการเพื่อรักษาสันติภาพความมั่นคงระหว่างประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
การอ้างอิงกรอบนี้ในการฝึกแบบทวิภาคีมันมีความหมายพิเศษยังไงคะ
ครับ Chapter เจ็ด เนี่ยให้อำนาจคณะมนตรีความมั่นคงในการดำเนินมาตรการต่างๆ รวมถึงการใช้กำลังเพื่อธำรงไว้หรือฟื้นฟูสันติภาพและความมั่นคงระหว่างประเทศ
ค่ะ
การที่ MAITI อ้างอิงกรอบนี้ มันเลยไม่ใช่แค่การฝึกทวิภาคีธรรมดา แต่เหมือนการส่งสัญญาณว่า การฝึกนี้มีเป้าหมายเพื่อเสริมสร้างขีดความสามารถ ในการปฏิบัติภารกิจที่อาจจะเกิดขึ้นภายใต้อาณัติของสหประชาชาติในอนาคต
อ๋อ
เช่น ปฏิบัติการรักษาสันติภาพ หรือการบังคับใช้สันติภาพในสถานการณ์ขัดแย้ง มันช่วยเพิ่มความชอบธรรมหรือ legitimacy ให้กับการฝึกในระดับสากลด้วย แล้วก็แสดงให้เห็นว่าไทยกับอินเดียมุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษากฎระเบียบระหว่างประเทศครับ
โอ้โห เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ฝึกกันเอง แต่เหมือนเตรียมพร้อมสำหรับบทบาทที่ใหญ่กว่านั้นด้วย ทีนี้มาดูที่ตัวผู้เข้าร่วมฝึกกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าใครเป็นใครมาจากหน่วยไหนกันบ้าง
ครับ
ข้อมูลระบุว่าฝ่ายอินเดียส่งกำลังพลมาร่วม ร้อยยี่สิบ นายนะคะ
ครับ ร้อยยี่สิบ นาย
มาจากกองพัน Madras Regiment ซึ่งถือเป็นกรมทหารราบที่เก่าแก่มีประวัติยาวนานของกองทัพบกอินเดียเลย
ใช่ครับ มีประสบการณ์หลากหลายมาก
ส่วนฝ่ายไทยมีกำลังพล ห้าสิบสาม นายค่ะ มาจากกรมทหารราบที่ หนึ่ง กองพลทหารราบที่ สิบสี่
ครับ การเลือกหน่วยเข้าร่วมก็น่าสนใจนะครับ อย่าง Madras Regiment ของอินเดียเนี่ย การมีประสบการณ์หลากหลายภูมิประเทศ รวมถึงการต่อต้านการก่อความไม่สงบ หรือ counter insurgency ก็น่าจะสอดคล้องกับหัวข้อการฝึกเรื่อง semi urban counter terrorism ได้ดี
ค่ะ จริงด้วย
ส่วนกรมทหารราบที่ หนึ่ง ของไทย ก็เป็นหน่วยหลักที่มีความพร้อมรบสูงอยู่แล้ว ขนาดกำลังพลที่อินเดีย ร้อยยี่สิบ ไทย ห้าสิบสาม รวมกันก็เกือบ สองร้อย นาย
ค่ะ
ถือเป็นขนาดที่กำลังดีเลยสำหรับการฝึกยุทธวิธีระดับกองร้อย หรือ Company Level